ปลูกทางไหนก่อนทางโซนนี้ก็ได้นะ ปลูกกันเขตมาทางหลัง สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามแลงพี่น้องจ๋า จะปลูกหัวดอกกระเจียวเนาะ ขุดออกจากฝั่งนั่นล่ะ เดี๋ยวปลูกก็บ่แล้วง่ายใช้เวลาหลายมื้ออยู่ เพื่อให้สร้างหางเกษตรคู่ให้มื้อเช้าเนี่ยเนาะ ว่าสิปลูกแต่มื้อนั้นแล้วบ่ได้เฮ็ดคู่ให้ก็เลยบ่ได้ปลูก มื้อนั้นเราไถไว้มื้อนี้เรามาเฮ็ดร่องไว้ แล้วก็สิปลูกไปตามอ่านี่แหละตามคูมันไว้เนาะ ปลูกโลด จะปลูกแต่ขั้นนี้ไปนี่ ปลูกอ่า ห่างๆประมาณนี้เออประมาณนี้ ประมาณนี้ อืม มันมีปลูกได้อยู่นี่ปลูกไม่น่า จะขยายพันธุ์ดอกกระเจียวหวานพันธุ์เพชรน้ำผึ้ง อีกอย่างก็เอาออกจากที่ตรงนั้นเนาะ แล้วมาปลูกที่ตรงนี้ นั่นน่ะก็แค่เจ็ดอ่า เจ็ดแถวเองเด้ อันนี้ก็จักสิปลูกฮอดไสดอกก็สิได้หลายอยู่ ซื้อเขาเจ้ามากับแพงอยู่พี่น้องจ๋า แต่ว่านี่เราจะแยกนะจ๊ะมันเป็นก่อเนาะเป็นก่อเป็นหัว ก็แยก แยกหักหักหักออก หักออกให้มันได้แบบ มันจะได้หลายเนาะ พังเลิกๆเนี่ยเด้อ คันขุดลงได้กับพังเลิกๆเพราะว่า หลายคนสิว่าคือบ่ปลูกช่วงฝนตกใหม่ อ่า ดอกกระเจียวน่ะเพราะอัน มีนาเมษาเป็นต้นไปน่ะคือฤดูมันออกดอกแล้วเนาะ มันสิออกดอกแล้วเพราะฉะนั้นต้องปลูกตอนนี้ พอฝนตกใหม่มันสิได้ออกดอกเลยอ่ะ แต่ว่าปลูก ปลูกห่างกันสิบัดพอมันแตกก่อมันก็ติดกันคือเก่าเด้ ใส่เงาเดียวเงาเดียวคันๆอันน้อยก็ใส่สองก็ได้บุญ นี่นี่ คันอันน้อยก็ใส่ใส่สองอันแบบนี้ก็ได้ คือห้างแค่เอาไปเอามาแล้วปลูกห้างออกห้างออกย้ายอันนี้ ยังกับพี่ แต่ว่าอันนี้มันบ่ได้เด้นี่อันนี้มันบ่แม่นหัวมันเด้พี่น้อง เนาะเขาเอิ้นว่าหำมันอันเนี้ยมัน ปลูกมันก็บ่ได้มีผลหยังมันบ่ได้ออกหนอ แต่ว่าเงามันนี่หัวมันนี่ มันออกหนอ บ่มีว่าปลูกแล้วแล้วก็สิหดอยู่ หดให้มันอัน ดินมันแน่นลงแหน่จักหน่อยเนาะ ปลูกแล้วต้องใส่ตะนางล้อมไว้ซั่นละบ่ได้ไก่มาสะ แต่ว่าปีนี้น่ะ ขายดีอยู่เด้ บ่พอขาย ขายกำละยี่สิบบาทเนาะดอกกระเจียว มันออกดอกก็หลายเดือนอยู่ แต่อยู่แถวบ้านก็ยังบ่เห็นมีไผปลูกแบบ ปลูกหลายเป็นสวนเป็นไร่จังซี่เด้ ก็ปลูกเล็กๆน้อยๆเนาะ เดี๋ยวรอดู ปีหน้า ปลูกปีแรกนี่ก็บ่ปานใดเด้มัน ออกดอกบ่หลายปานใดมันก่อบ่ใหญ่ ปีที่สองที่สามไปนี่ ออกดอกหลายเพราะมันก่อใหญ่ เมื่อก่อนของบ่มีเก็บก็บ่ได้หลาย แต่ว่าปีนี้เก็บเทื่อละกะละมังนะ ส่วนใหญ่คนที่ดูแลสวนให้ก็สิเป็นอ่า ผู้ใหญ่สร้างกับยายรุ่นเนาะ คนที่ซับหญ้าเสียหญ้าให้ก็สิเป็นคุณยาย แต่ว่าขายนี่ก็ ผู้ใดขายได้ผู้นั้นเอา คันยายรุ่นขายก็ยายรุ่นเอาเนาะ บ่มีบ่ค่อยได้ขายหรอก คูมันแท้จริงอันนี้ต้องมา สะขึ้นอีกเด้ เดี๋ยวปลูกแล้วก่อน นี่หัวมันต้องหักออกเนาะแยกออก ปลูกแล้วต้อมต้อมคือบุญดินนะ ทางข้างมันเลยกวดขึ้น เพราะว่าช่วงนี้นะช่วง เริ่มปลูกนั่นปลูกนี่แล้วพี่น้องพอฝนบ่ตกเนาะอยู่บ้านบ่มีฝนบ่ได้ตกตั้งแต่มื้อนั่นล่ะ มื้อฝนตกแห้ง ทยอยปลูกไปเรื่อยๆเนาะ กลัวสิแล้วมันได้หลายเด้อ ปลูกเสียงห่างจักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันก่อใหญ่มันก็ติดกัน เนาะ อุ้ยตรงกลางต้องกวดให้มันเป็นอีกคู่นึงเนี่ย หลายคนสิว่าอันนี้คือที่ของใคร อันตัวที่ปลูกใช่เป็นที่ของอำมาลา แต่ว่าปีนี้อ้อยก็คือสิเอาออกเบิดละละเนาะ อ้อยดอกกระเจียวอาจจะออกหมด ย้ายที่ปลูก แต่ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของยายบุญ เนี่ย สามารถปลูกได้ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มทำสวนกันแล้วเนาะ ลุงเลินแล้วก็ลงไปไถไว้เบิดแล้ว ที่อยู่ให้หน้า ไถไว้เมื่อใดดินเริ่มแห้งก็สิได้ปลูก ทั่วดินปลูกหยัง นี่ เหงาใหญ่ ขุดไว้ตั้งแต่มื้อนั้นเนาะ การที่เขาปลูกเองนี่พี่น้อง มันก็ดีอยู่เด้ หนึ่งก็คือได้กินเองบ่ได้ซื้อเขาเจ้า สองก็ เหลือกินก็ขาย เนาะ เพราะว่าครอบครัวบ่าวหมีอ่ะ เป็นครอบครัวเกษตร ตั้งแต่เกิดแล้ว ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวดพู้นทำนาเนาะ เมื่อก่อนแฮง เมื่อก่อนน่ะทำนาทำไร่ ไร่นี่ก็สิปลูกข้าวโพด สาลีแตงหมักถั่วจั่งซี้เนาะ ปลูกเผือกปลูกมัน ปลูกผักทอง ปลูกข้าวไร่แต่กี้ ซุมื้อนี่ก็มีแต่ ทำนาก็ทำสวนเนาะ แต่กี้ก็บ่ได้เฮ็ดดอกสวน เพราะว่า เพิ่งสิเฮ็ดตอนนั้น ตอนที่ขุดสระมีน้ำในสระน่ะ แต่กี้บ่มีสระก็เลยบ่ได้เฮ็ด บ่มีน้ำหดเนาะ ซุมื้อนี้ก็มีโซลาร์เซลล์ใช้ สามารถปลูกได้ทั้งปี ใส่เหงาใหญ่แบบนี้เลย แท้จริงก็ต้องหักออกเนาะ อ่ะใส่หมดนี้เลย เพราะฉะนั้นตกมารุ่นลูกรุ่นหลานก็บ่แปลกดอก เพราะรุ่นปู่รุ่นย่าก็ทำเกษตร ทำนา แม้กระทั่งพื้นดินนี่ แต่ยังเป็นของรุ่นคุณตาคุณยาย เป็นที่ดินบริสุทธิ์เลยพี่น้องแถวละแวกนี่เนาะ เป็นของคุณตาคุณยาย ปลูกแต่ฟังนี่ก่อนเด้อบุญ ปลูกสุดแล้วก็ลงมาปลูกแถวนี้บ้าง ทุกอย่างนั่นแหละ การที่ปลูกมันต้องดูแล เอาใจใส่ ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยซับหญ้า รดน้ำ คันปลูกทิ้งไว้บ่ได้กินเด้ อันนี้ก็ไก่มะสะเด้เวลาปลูกอ่ะ ต้องล้อมตะข่าย อันนี้ล้อมตะข่ายฝั่งเดียว ฝั่งนั้นยังบ่ทันได้ล้อมไก่เขาเจ้ามาอีกเนาะ ต้องสิซื้อตะตะข่ายมาใหม่ แต่ว่าทางนั้นดีแต่มีตะข่ายของอำมาลาอยู่ ก็สิซื้อมาอีกด้านหนึ่งฝั่งนั้นเนาะ ตะข่ายมันบ่พอแต่สงสัยเต็มสวนอยู่ พอดอกกระเจียวยังบ่ทันได้ขุดเบิด ฮักก็ขุดแค่แถวเดียว แล้วสิมาปลูกขยายเนี่ย เนาะ ยันเหลืออยู่ เพราะว่าพ่อใหญ่สร้างเขาไถแค่นี้แล้วบ่ได้ไถเบิดปลูกไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แต่จริงนะหัวดอกกระเจียวมีคนมาถามซื้อ แต่บ่มีบ่ขายเพราะมันบ่ได้หลายเนาะ คันขายของเขาเจ้าเดี๋ยวสิมันเบิดก่อน ซื้อมาก็กิโลละร้อยกว่าบาทอยู่เด้ ร้อยยี่สิบ สั่งในเพจเนาะ เขาเจ้าฝากส่งมาให้ ปีนี้ก็เลยได้ขยายพันธุ์ ดอกกระเจียว รอรุ่นปีหน้าพี่น้องจ๋า มันสิออกดอกออกผลบ่ นั่นแหละพี่น้องจ๋ามาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี ก็สิปลูกหลายมืออยู่กว่าสิแล้ว มื้อนี้ก็อาจสิได้แต่แค่นี้ มื้ออื่นอีก มื้อต่อไปอีกเนาะปลูกมื้อละหน่อย